ตูน ฝากที่ทางด้านพี่แปงนะสจแปง ให้มาจังหวะนี้ครับสวยครับพลิกมาแล้วตวัดเข้ามาครับดาบชัยฮะ โอ้นี่นะครับฟัดน่าดูครับว่านั่นดาบชัยฮะ ไปกันต่อนะครับลูกนี้ ได้บุก set play ขึ้นมาครับทางด้าน โรงพยาบาลวิเศษชัยชาญครับ เอาออกก่อนเอาออกก่อน เอาละครับไปกันต่อครับบอลนี้เรดไฟสไนเปอร์ครับ ไป วางขึ้นมาโด่งๆเก็บที่ทางด้านใต้ วัชรินครับกระดกมาที่ทางด้านดีเส้นครับจรันให้มาชิ่งมาลูกนี้อ้ำจีรพงษ์ไส้เกียวยังได้อ้ำขยับดึงย้อนมาที่ทางด้านใต้น้อยดีฝากมาแดนกลางครับสจแปงให้มาจังหวะนี้ไม่ผ่านติดทางด้านลอยเอาครับลุยสกิดย้อนมาเอาแล้วครับเก็บที่ด้านแบงค์ฝากที่ตัวต่อมาแล้วฝากที่แบงค์สาลาลาลาดินไหลมาที่ตัวต่อมองซ้ายมองขวาไหลมาที่บอลภูริบอลภูริซับพับดูข้ามคาน ใส่ขวาลูกนี้ครับบอมภูริครับ ไปต่อครับยังได้ลูกเสด็จขึ้นมาแล้วครับอยู่ที่ทางด้าน ไอ้หนุ่มช่างไฟฮะนำทีมโดยทางด้านประธานเอครับสมศักดิ์บรรจงพินิจ เปิดตี ลูกนี้ล้มครับแล้วตะปบไปได้ครับตูน ขยับขึ้นมาครับประธานลูกนี้ ยังอยู่แล้วลูกนี้อ้ำเจอลุงสองครับเก่าพอบอมบูริดลูกนี้ฟาวแล้วครับฟาวแล้ว ฟาวแล้วครับ เอาละครับบอลยังอยู่ที่ทางด้านริมเส้นไม่ตรงจุดครับตรงจุดด้วย ตรงจุดแล้วบอลต้องนิ่งนะครับตรงจุดแล้วบอลต้องนิ่งนะครับ ไปต่อครับสจแปงครับตักมาลูกนี้ จะให้ทางด้านพิเศษ NBT ครับ ไปกันต่อนะครับบอลยังอยู่ที่ทางด้านแบงค์ ขยับที่ทางด้านณัฐวุฒิ ขยับขวาแล้วครับนี่ครับมาแล้วก็บอลณัฐวุฒิครับอามร้อยโพสใส่ขวาโอ้โห นี่ทางด้านสมชายกับเพียนทอง ลงมาแล้วครับอดีตเนี่ยนะครับโคปูนวอริเออร์ครับอย่างด้านสมชายตะเพียนทองครับหมายเลข13บอลที่ด้านตูนน้อยดีครับวางขึ้นมา แหล่งแล้วครับลูกนี้ลึกถึงนัชเอิร์ธ เจ้าเอิร์ธขยับขวาครับอาร์ม ฝากมาที่ยะสงกรานต์ ขยับขวาให้อาร์ม ให้มาจังหวะนี้ครับแบงค์อาร์มครับขยับซ้ายมาให้ปอนณัฐวุฒิ ปอนณัฐวุฒิครับอันนี้ครับอดีตนักวิ่งนะฮะปอนย้อนมาที่ทางด้านลอย ลอยนัดเป็นขยับขวาครับเก็บที่อาร์มร้อยโพสฝากไล่เส้นมาจังหวะนี้บอมภูดิตเจอดักไว้สองครับขยับย้อนมาไพ่มาแดนกลางครับเก็บที่ยักษ์สงกรานต์ครับปิดมายัดมาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
วัดจะกัดไว้